ลุ้นข่าวดีนางร้ายดังฝากไข่แล้ววางแผนมีลูกกับพระเอกมากสี ความรักครั้งนี้จริงจังถึงขั้นคิดภาพแต่งงานกันแล้วสำหรับคู่ของพระเอกช่อง7แชปวรากรและนางร้ายสาวไอซ์อธิชนันช่วงนี้ฝ่ายชายอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอยากเติบโตขึ้นเร็วๆทั้งเรื่องของการเงินธุรกิจเพราะอยากแต่งงานกับคนนี้ไม่อยากเสียเขาไปขณะที่ล่าสุดสาวไอซ์ก็ได้เปิดใจในรายการ Woody Interview ถึงเรื่องการวางแผนมีลูกและฝากไข่รู้สึกว่าสภาวะสังคมสมัยนี้มันมีแรงกดดันในทุกๆเรื่องเรียนการทำงานหรือการใช้ชีวิตมันถาโถมมากขึ้นในทุกๆวันทำให้เรารู้สึกว่าณวันนี้โลกยังเป็นอย่างนี้เลยอนาคตเขาจะอยู่ได้ไหมถ้าเรามีลูกได้แค่คนเดียวก็จะเป็นแบบที่หมอทรายบอกแล้วทีนี้ไอซ์สนิทกับน้องหมอคนนึงที่เป็นหมอฟันเราก็คุยกันเรื่องฝากไข่เริ่มสนใจในเรื่องของการฝากไข่เพราะทุกครั้งที่มีความรักเขาค่อนข้างที่จะตั้งใจมากๆจนบางทีก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาฝากไข่จะต้อง save ตัวเองในเรื่องนี้เราก็คาดหวังว่าจะได้แต่งงานแหละก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องมาฝากไข่แต่ณวันนั้นเลิกกับแฟนก็รู้สึกว่าอายุเราไม่ได้แล้วมันเริ่มเลยไปแล้วควรที่จะเก็บหรือควรจะทำอะไรอย่างนี้ก็เลยรีบคุยกับน้องน้องก็เลยบอกว่ามีหมอทรายซึ่งสนิทกันเราก็เลยตัดสินใจมาคุยว่าข้อมูลเป็นยังไงซึ่งเรารักเด็กมากแล้วเราก็อยากมีลูกก็เลยฝากไข่เองทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ